ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เรือกำลังจม ผมจะทำยังไง คำพูดสุดท้าย ทหารลูกเรือหลวงสุโขทัย เผยคำพูดสุดท้ายของลูกชาย เรือกำลังจม ผมจะทำยังไง จากกรณีเรือหลวงสุโขทัยล่ม พร้อมกำลังพล หนึ่งร้อยหก นาย กลางอ่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติการการค้นหาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม ราย การค้นหาใช้ทั้งทางน้ำและทางเฮลิคอปเตอร์ รวมทั้งใช้เรืออื่นๆ ไปรับผู้ประสบเหตุ จนสามารถช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้เพิ่มในเวลาต่อมา เบื้องต้นส่งรักษาตัวแล้วที่โรงพยาบาล ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า เพจ สวทยะลา กรมประชาสัมพันธ์ โพสต์ถึงบทสนทนาสุดท้ายของพลทหาร อับดุล อาซิดมาแอร์ หนึ่งในผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง โดยระบุว่า เรือกำลังจม ผมอยู่หัวเรือ ผมจะทำยังไง จะทำยังไงพ่อ นี่คือบทสนทนาสุดท้ายของพลทหาร อับดุลอาซิดมาแอร์ หนึ่งในผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง กลางทะเล บริเวณนอกชายฝั่ง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผู้เป็นลูกชายได้โทรมาหาพ่อกับแม่ ก่อนสัญญาณมือถือจะขาดหายไป ทันทีที่ทราบข่าว เรือหลวงสุโขทัยอับปาง จากคลื่นลมแรง กลางทะเล บริเวณนอกชายฝั่ง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า นายลูดิงมาแอร์ ผู้เป็นพ่อได้แต่ขอดูอาต่ออัลเลาะห์ให้ลูกชายของตนปลอดภัย โดยนายลูดิงได้เล่าว่าในคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่ม ลูกชายได้โทรมาหาตน ทันทีที่รับสาย ลูกชายบอกว่า ตอนนี้ตนเองอยู่ตรงหัวเรือ จะทำอย่างไรดี ตอนนี้เรือกำลังจะจมแล้ว ตนถามลูกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ลูกบอกว่าอยู่ตรงหัวเรือ เรือจะจมแล้ว จะทำยังไง พร้อมกับร้องไห้ ตนตกใจมาก ถึงกับพูดอะไรไม่ออก เลยไปบอกภรรยา ซึ่งพอทราบก็ตกใจมาก พูดไม่ออก เลยยื่นโทรศัพท์ไปคุยกับพี่สาวของภรรยา ซึ่งก็ได้บอกให้หลานชายอ่านกุรอาน ส่วนตนได้ไปละหมาดฮายัต เพราะขณะนั้นคิดว่าไม่มีทางพึ่งใด นอกจากขอดุอาต่ออัลเลาะห์ ขอให้ลูกปลอดภัย คุยกับลูกได้ประมาณ ห้า นาที ก็ได้บอกกับลูกว่าให้วางสายไปก่อน เพื่อให้เซฟแบตมือถือไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน จากนั้นก็เงียบหายไปเลย นายลูดิงยังเล่าให้ฟังอีกว่า ลูกชายเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เวลาว่างก็จะมาช่วยสอนกุรอานให้เด็กๆแถวบ้านเสมอ ตนเองและครอบครัวเพิ่งได้เจอกับลูกชายเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา พอลูกชายเดินทางกลับมาเยี่ยมที่บ้าน จนกระทั่งได้พูดคุยกันล่าสุดเมื่อคืนวันที่เกิดเหตุ ตอนนี้ตนและครอบครัวก็ยังมีความหวังว่าลูกจะรอด และยังรอคอยที่จะได้เจอกับลูกอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ